รู้ก่อนไม่บาป ผู้ที่ชอบทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ วิธีปฏิบัติตัว การใส่บาตรเพื่อให้ได้บุญมาก 1. ขณะที่เรากำลังยืนรอใส่บาตร ให้ทำจิตให้ตั้งมั่นไว้ว่า จะใส่บาตรโดยไม่เจาะจงพระภิกษุ หรือเณรรูปใด บางคนเจาะจงรอใส่บาตร เพราะมีความรู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับพระภิกษุรูปนั้นๆ อาจเป็นลูกหลานที่ไปบวชหรือ เจาะจงจะใส่กับพระอาจารย์หลวงพ่อหรือเจ้าอาวาสวัด เพราะเชื่อว่าจะได้บุญมากกว่าการใส่บาตรให้พระ ที่ไม่มีความสนิทสนม เมื่อพระเณรรูปใดเดินผ่านมา ก็ทำการใส่บาตรไปตามลำดับจนหมด การใส่บาตรโดยไม่เจาะจงนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีอานิสงส์มากกว่าการใส่บาตรโดยเจาะจง 2. เมื่อพระภิกษุเดินมาใกล้ พอจะถึงที่ที่เรายืน ให้พึงอธิษฐานจิตเสียก่อนโดยถือขันข้าวด้วยมือทั้งสองข้าง ยกขันข้าวขึ้นเสมอหน้าผากพร้อมกับนั่งกระยงปลายเท้า แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า สุทินนังวะตะเมธานัง อาสวัคขยาวะหังโหตุ แปลว่าทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นกิเลสเถิด อาจจะอธิษฐานในใจก็ได้ 3. จากนั้นลุกขึ้นยืนและถอดรองเท้า หลายคนสงสัยว่าทำไมเราต้องถอดรองเท้าในขณะที่กำลังจะใส่บาตร นั่นก็เพราะการสวมรองเท้าอยู่แสดงว่าเรายืนสูงกว่าพระ ถือเป็นการไม่สมควร เหมือนเป็นการขาดความเคารพแต่ก็พอจะมีกรณียกเว้นอยู่บ้าง หากมีความจำเป็นเช่น เท้าเจ็บหรือพื้นที่ยืนอยู่เป็นที่น้ำขังเฉอะแฉะ หรือไม่อาจจะหลีกเลี่ยงที่จะยืนในที่แห่งนั้นก็ได้ สามารถทำได้ แต่ที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือ บางคนถอดรองเท้าก็จริง แต่กลับไปยืนอยู่บนรองเท้าเสียอีก ทำให้เรายืน อยู่สูงกว่าพระไปกันใหญ่ ดังนั้น ถ้าตั้งใจจะใส่รองเท้า ใส่บาตร ก็ควรจัดที่ให้พระสงฆ์ยืนอยู่สูงกว่า 4. เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วถ้ามีโต๊ะรองอาหารหรือรถยนต์จอดอยู่ด้วย ให้วางขันข้าวบนนั้น ยืนตรงน้อมตัวลง ไหว้พระภิกษุและสามเณร แต่ถ้าหากตักบาตรอยู่ริมทางโดยไม่มีโต๊ะควรนั่งลงและวางขัน ไว้ข้างตัวยกมือไหว้พระสงฆ์ พร้อมกับอธิษฐานว่า นัตถิเม สรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสทิ เมโหตุสัพพทา แปลว่าสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาเถิด 5. หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเมยาตีนังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สิ่งสำคัญที่สุดหลังการใส่บาตรอย่าได้มีคำถามว่าการทำบุญนี้จะส่งผล ถึงตัวบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วหรือไม่ นั่นไม่สำคัญ เพราะหลักสำคัญแห่งการให้ทานอยู่ที่ว่าการทำทานช่วยให้เราเกิดจิตที่ปิติ และสิ้นความตระหนี่เกิดความอิ่มใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ดีครบถ้วนแล้ว ไม่มีสิ่งบกพร่องก็น่าจะเป็นการพอเพียง เป็นหลักการคิดที่จะช่วยให้จิตภายหลังในการให้ทาน เกิดความบริสุทธิ์ต่อไปอย่างยาวนาน ซึ่งตรงกับหลักการให้ทานว่าด้วยเรื่อง เจตนาของการให้ทานในระยะที่3คือ หลังจากการให้ไปแล้วเมื่อกลับมาหวนคิดถึง การให้ในครั้งนี้ก็จะไม่มีความกังวลว่า จะมีใครได้รับผลแห่งทานหรือไม่ แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อหวนคิดถึงทานที่ตนเองได้กระทำในครั้งนี้ ไม่ว่าครั้งใดก็ตามที่นึกถึง ก็จะมีความร่าเริงเบิกบานยินดีในทานนั้นๆเสมอ ภายหลังการใส่บาตรแล้ว เราจะสามารถตามพระท่านไปที่วัดก็ได้ เมื่อพระท่านได้ฉันอาหารเสร็จแล้ว ก็ยังมีข้อปฏิบัติต่อเนื่องไปอีก เพราะบางท่านอาจจะอยู่รอจนพระท่านฉันอาหารเสร็จเลยก็ได้ ถ้ากรณีที่พระออกบิณฑบาตแล้ว ได้อาหารเพิ่มมามากมายจากการถวายของโยม ที่เป็นการรู้จักส่วนตัว และมีปริมาณมากเกินกว่าที่จะฉันภายในก่อนเที่ยงได้หมด อาหารส่วนที่เหลือพระรูปนั้นสามารถให้ญาติโยมผู้นั้น หรือคนอื่นๆนำอาหารนั้นกลับไปรับประทานต่อได้เลยทันที แต่มีโยมมาถวายอาหารเพิ่ม โดยขอให้ถวายเป็นของสงฆ์ ก็ต้องดูกติกาที่คณะสงฆ์ภายในวัดนั้นได้ประกาศไว้ก่อน ซึ่งอาจมีความแตกต่างกันบ้างในบางวัด แต่โดยส่วนมากก็จะประกาศกันไว้ล่วงหน้าว่า อาหาร ผลไม้ หรือสิ่งของอื่นใดๆ ที่เขาถวายแด่สงฆ์ เมื่อตกเข้ามาเป็นลาภของวัดนี้ ก็จะมีการแบ่งปัน แบ่งกันฉัน แบ่งกันใช้ เริ่มตั้งแต่พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมา พระนวกะ พระบวชใหม่ สามเณร แม่ชี และโยมผู้รับใช้วัดไปตามลำดับ เมื่อมีกติกาไว้แล้ว โดยประมาณนี้ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆ ก็ให้รับทราบว่าต้องกินต้องใช้ต่อกันไปตามลำดับ โดยไม่ต้องประกาศกันบ่อยๆ และเมื่อพระเณร ชี พิจารณาอาหารกันเพียงพอแก่ความต้องการแล้ว ก็สามารถให้ต่อไปยังบรรดาโยมทั่วไปได้ทันที เมื่อนำภัตตาหารออกจากบ้านไปรอคอยตักบาตร ควรนิยมตั้งใจว่าจะทำบุญตักบาตรแก่พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา โดยไม่เฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อพระภิกษุหรือสามเณรรูปใดผ่านมาณที่นั้น ก็ตั้งใจตักบาตรแก่พระภิกษุหรือสามเณรรูปนั้น และรูปอื่นๆ การตั้งใจตักบาตรแบบไม่เป็นการเจาะจงอย่างนี้ มีผลานิสงส์มากกว่าการตั้งใจตักบาตรโดยเจาะจงแก่พระภิกษุหรือสามเณรรูปใดรูปหนึ่งโดยเฉพาะ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกลดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ